แลบลิ้นนะ
ตากแดดเนาะ
ตากระแตเอ้ยตากแดด
<laughs> อ่า นี่เนี่ยเศษบ่ครับ
ค่ะ
สองร้อยซาวเป็นเนี่ยธรรมดาเด้ครับ
ค่ะ สามร้อยสาม
สามร้อยซาวโอ้ ขายจักโมงฮอดจักโมงครับ
เที่ยง
ขายเที่ยง จักจักชั่วโมงครับหมด
สี่ห้าโมงรวนแล้วค่ะ ถุงละโลสองถุงถุงละสองโลถุงหนึ่งไม่บอก แยกถุงเอาเอาพี่เอาอย่างบ่ค่ะไม่เอา ไปตากแห้งมันบ่
ก็พอทั้งค่าตอกเลยเด้
นี่เฮ็ดเนี่ยเดียวเดียวครับ ผู้ตาก
เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวแต่ยังไม่ได้ตากแดด เกลือกับผงชูรส
เดี๋ยวกับผมชูรส
พอไม่ต้องใส่อะไรให้มันเยอะ เกลือสิบบาทผงชูรส
อืม
ใส่กระเทียมให้เขาแน่
ยี่สิบ กระเทียมไม่ใส่
ฮะ
ไม่ใส่ไม่ชอบกระเทียม
ของลิขสิทธิ์
มือใจเป็นกำ
อหย่างนี้ใส่ผงชูรสแม่นบ่
ผงชูรสจึงได้เกลือพี่เหมียว
อ๋อ
เกลือไอโอดี้น
โอ ย นะอนุญาตแล้วสวยแล้วรถแห่
เมื่อแบบทนจนคือทนเนาะ
อยู่แต่แน่บอก อีหลีเลยมันเป็นสิคือสวยอีหลี
พอแล้วบ่
พี่เหมียวแล้วมาเค็มเค็ม
เออนั่นแหละ
ไปเอาอันบรอกโคลีกะหล่ำ
พอไปนี่
ใส่กันนะแกงมัน เออนั่นน่ะเค็มแล้ว
ครับ
บ่เค็มแล้วมันนั่นผงชูรส
แดดแดดก็บ่ค่อยมักปานใดเด้
ล้างมือแล้วไปเนี่ย
กี่มากมากเลย
ล้างแล้ว
ฮะ
จมูกแดดเลยก็บ่อยาก
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
สู่เลย เป็นจังได๋แบบ
ไข่มดแดงสั่งน้ำนุ่งเกตได้บ่น้อมื้อนี้
คั่นให้มันแห้งกว่านั้นแน่เนาะ
บอกว่ารับบ่อั้นเด้อ
เปล่า เห็นมาเฮ็ดเอาก็อยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดนำเขา
เอ้า
เอานั่นไป บ่เฮ็ดแล้วแต่ว่ากินเหล้าไหม
ตี
แลบลิ้นนะเปรี้ยวเฮ็ดลิ้นยัง
กระสือ
เฮ็ดกันนะเปรี้ยว
เขาลง YouTube พุ่นนะ
อะไรเปรี้ยว
ลง YouTube ด้วยนะทำท่าดีๆนะ
ใครเฮ็ดแต่แหละ
เอาใส่แบบ
เดี๋ยวตอนนี้ไปตากก่อน
ลองปรุงดิ
มันก็สิกามอยู่นั่นล่ะนั่นละเส้นก็สีก็กามอยู่ดอกแดดมันมาทางนี้
โอ้ยเป็นตากสังกะสี
บ่ต้องหมักไว้จังนั้น
<laughs> เกาะติดวันลุงพลเหรอ
ยูทูบเบอร์ พากันยืนตางสิเด้อ
เห็นตกเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเฮ็ดจังไดรอกิน
พากินผ่านไปจักหน่อยก่อนอีตะเวนตกดินก็มาเก็บ ใส่ถุงค่ะแพ็กกลับกรุงเทพ
หาใส่บักล่ะ ใส่โรงเรียนบ่ ฮ้อนบ่ แล้วก็ตากแดดเนาะ
หน้ากระแตะเอ้ยตากแดด
บ่อยากไปก็เป็นปล่อย